อ้าว แกงปลาไหมล่ะ มาบ้านเจ้าของได้กินแกงปลา ปลามันหลายเนาะ อยู่ตรงหน้าเนาะ
ปลาใส่บักบวบ
แกงใส่หน่อไม้ส้ม แกงใส่บักบวบ อีพ่ออีแม่แบบสุดแซ่บ นี่ แซ่บหลาย
คือไทบ้านเฮาเนาะ
แม่น ปลานาเด้นี่ เด้อ ปลานา ได้อยู่บ่ลูก
ไม่ได้ครับ ไม่เจอครับ
ไม่เจอก็ต้องคุณยายจิ๋มเท่านั้นแหล้ว
แล้วก็อยู่
เฮือนเจ้ามีอยู่บ่ หรือไปซื้อเอาอยู่นี่ก็ได้ ร้านค้าก็ได้ลูก
กินเป็นตาแซ่บเนาะพ่อ
ได้ครับ
แซ่บลูก ปลาดุก ปลาดุกครับพ่อ
โอ้ ปลาดุก
ข้อยหากินแต่ซ่อนปลา ซ่อนปลา
กินแต่กับนะครับ ข้าวบ่กิน ย้านอ้วน กิน โอ้ ลืมไปว่าโรคอ้วนเข้าวัดบ่ได้
แกงแซ่บ
เอาเนี่ย
แกงปลาค่อใส่หน่อไม้ส้ม
อุ้ย ใส่พร้อม อุ้ยบ่ ใส่ปลาค่อครับ
ก้อยหมากลิ้นไหม้ ก้อยหมากลิ้นไหม้
มีสุแนวครับ วัดบ้านนี่คนมาลงหลาย เกือบ 20 นี่ 20 บ่เนี่ย
ต้มไก่
จังซี่ทุกมื้อครับ แม่นอยู่บ่ยาย มาลงวัดจังซี่แทบทุกมื้อบ่ วัดบ้านเฮานี่แหม นั่นดิ
ข้อยพัดได้ลงมานี่ตั้งแต่อายุ 18 ปี ตั้งแต่เกี่ยวข้าวร่วมกันกับ
มีได้มื้อละสองคนสามคน
ลงมาอยู่ตลอด
บ่มีเลยแม่นบ่
สองคนสามคน
สองคนสามคนบ่มี
ก็ 10 ขึ้นไป
10 ขึ้น
ได้ยินว่าคุณหมอ เอาว่า หมอลำ
ครับ
อยู่นี่อย่างต่ำนั่นบ่เกินเก้าคนมื้อแต่ละมื้อ
ป๊าด
มาจังหัน
ครับ
มื้อคืนนี่อยู่รักษาศีล 15 คน
จำศีล 15 คนครับ
บ่ได้นอนจักเม็ดได้นี่
บ่ครับ ตั้งแต่ผมเป็นเด็กน้อยพุ้นนะ จำศีลอยู่สิตลอด
จ้ะ แต่ก็ไม่ได้มาแล้ว
แม่น้อย เราไปจำศีลตั้งแต่ผมเป็นเด็กน้อย เราเป็นแม่วัดเลยเด้เนาะ แม่วัด